ลูกเขยมังกรบทที่สามร้อยแปดสิบพ่อฉันรวยมาก คำพูดสองประโยคนี้ลอยเข้าหูหลิวเส้าฟู่ ทำเอาหลิวเส้าฟู่โกรธแทบกระอักเลือด อะไรคือจะตบคนชื่อหลิวเส้าฟู่หลิวเส้าฟู่ไปทำอะไรนายเนี่ย ถึงในใจจะโกรธมากแต่หลิวเส้าฟู่ก็ใจเย็นอย่างน่าประหลาดใจ เขาเห็นเฉินเฟิงทำท่าจะลงมืออีก เขารีบยกมือห้ามและขอร้องอีกครั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรพูดกันดีๆสิมีอะไรพูดกันก่อนอย่าเพิ่งตบ นายอยากพูดอะไร เฉินเฟิงมองหลิวเส้าฟู่อย่างเย็นชา หลิวเส้าฟู่กลอกตาไปมาพลางว่า คืองี้นะฉันรู้ว่าคนอื่นส่งนายมานายจะบอกฉันได้ไหมว่าคนนั้นเขาจ้างนายเท่าไหร่ให้มาตบฉัน เฉินเฟิงยิ้มมุมปากอย่างสนุกเจ้าโง่หลิวเส้าฟู่นี่คิดไปว่ามีคนส่งตัวเขามาทำร้ายตัวเองงั้นสิ พอเห็นเฉินเฟิงไม่พูดอะไรหลิวเส้าฟู่เริ่มหวั่นใจเขาปาดเหงื่อที่ขมับออกยื่นนิ้วสองนิ้วออกไปพลางว่า สองเท่า นี่นายไม่ว่าใครจ้างนายมาเท่าไหร่ก็ตาม ฉันสามารถให้ได้มากกว่าสองเท่าเลย ตอนนี้โอนเลยก็ได้ พ่อฉันเป็นประธานกรรมการใหญ่ของบริษัทคางเหมยกรุ๊ป เขามีทรัพย์สินเป็นหมื่นล้านเลย เรื่องเงินนายไม่ต้องเป็นห่วง งั้นหรอ เฉินเฟิงยิ้มหยันมุมปากหลิวเส้าฟู่เห็นเขาเป็นพวกโง่เห็นแก่เงินแล้วสิเนี่ย ใช่ใช่ใช่ถ้านายยังไม่วางใจฉันจะโทรให้พ่อฉันโอนเงินมาให้เลย หลิวเส้าฟู่พูดด้วยรอยยิ้มขอร้อง แต่ซ่อนแววตาอาฆาตมาดร้ายไว้ไม่มิด ขอแค่ออกจากลิฟต์นี้ได้เขามีเป็นร้อยเป็นพันวิธีที่จะฆ่าเฉินเฟิง งั้นให้พ่อนายโอนมาเลย เฉินเฟิงยิ้มน้อยๆมองหลิวเส้าฟู่พยักพอเยิดให้หลิวเส้าฟู่หยิบมือถือออกมาโทรบอกหลิวหยวนชิ่ง แต่เขาเพิ่งหยิบมือถือออกมาก็มีเงาดำวูบมาบัง พิยะ เฉินเฟิงตบหน้าหลิวเส้าฟู่อีกฉาดเข้าให้ ตบนี้ทำหลิวเส้าฟู่ปากแตกเลือดไหลออกมา และทำให้หลิวเส้าฟู่งงเป็นไก่ตาแตก ไหนบอกให้โอนเงินแล้วไง ทำไมยังตบฉันอีกละ เห็นหลิวเส้าฟู่ทำหน้างงเต็กเฉินเฟิงแค่ยิ้มออกมา โง่เอ้ยให้นายโอนก็โอนให้นายไปกินขี้นายคงคิดจะไปกินจริงละสิ แก แกหมายความว่าไง หลิวเส้าฟู่อึ้งก่อนได้สติกลับมา เฉินเฟิงหลอกเขาตั้งแต่ต้นเลยหลิวเส้าฟู่สีหน้าเปลี่ยนสลับทั้งโกรธทั้งอดกลั้นทุกความรู้สึกมันสุมอก เขากัดฟันกรอดมองหน้าเฉินเฟิง นายฉันมีความแค้นอะไรกับนายนักหนา ทำไมต้องเหยียดหยามฉันแบบนี้ด้วย เหยียดหยาม เฉินเฟิงยิ้มหยัน นายคู่ควรด้วยหรอ อาฉันสู้ตาย พอโดนเฉินเฟิงเหยียดหยามหลายครั้ง หลิวเส้าฟู่ขาดสติในที่สุดเขาโผเข้าหาเฉินเฟิงด้วยดวงตาแดงก่ำ เฉินเฟิงแค่นเสียงหึและไม่เกรงใจหลิวเส้าฟู่อีกเขาดึงคอเสื้อหลิวเส้าฟู่ขึ้นและกระแทกเข่าไปที่ท้องน้อยของหลิวเส้าฟู่ ความเจ็บปวดแล่นพล่านไปทั่วท้องน้อง หลิวเส้าฟู่ตัวงอเป็นกุ้งหน้าตาก็เปลี่ยนเป็นสีเลือดหมู ยังไม่ทันที่ความเจ็บปวดจะจางลงไป เฉินเฟิงกระแทกเข่าไปที่ท้องน้อยหลิวเส้าฟู่อีกครั้ง ความเจ็บปวดแทบแยกร่างแล่นมาอีกครั้ง ครั้งนี้หลิวเส้าฟู่ทนไม่ไหวตาเหลือกเป็นลมสลบไปเลย หลายวินาทีผ่านไปลิฟต์ขึ้นมาถึงชั้นบนสุด เฉินเฟิงลากร่างหนักอึ้งเหมือนศพของหลิวเส้าฟู่ออกจากลิฟต์ จากนั้นก็โทรหาหลี่เลอร์ เอารถมาที่ที่จอดรถใต้ดินนะพี่จะไปที่หนึ่ง ได้ครับพี่เฟิง หลี่เลอร์ไม่ได้คิดอะไรมากรับปากทันทีสำหรับคำสั่งของเฉินเฟิงเขาไม่เคยสงสัยแทบจะเป็นทำตามอย่างไม่มีเงื่อนไขเลยทีเดียว หลายนาทีผ่านไปหลี่เลอร์ก็เจอเฉินเฟิงที่ที่จอดรถใต้ดิน พอเห็นศพที่ไม่ขยับข้างตัวเฉินเฟิง หลี่เลอร์ตกใจสะดุ้งเขาชี้ไปที่ร่างหลิวเส้าฟู่ตะกุกตะกักถามเฉินเฟิงว่า พี่ พี่เฟิงเขาตายหรือยังนะ ยังไม่ตาย เฉินเฟิงตอบเสียงเรียบ ยังไม่ตายก็ดีแล้วยังไม่ตายก็ดี พอได้ยินว่าร่างนั้นยังไม่ตายหลี่เลอร์ถอนหายใจอย่างโล่งอกจากนั้นอดไม่อยู่มองไปที่ศพบนพื้น ถามอย่างสงสัยขึ้นมาว่า พี่เฟิงนั่นใครนะ หลิวเส้าฟู่ หลิวเส้า หลี่เลอร์อึ้งก่อนร้องกรีดขึ้นมา หลิวเส้าฟู่ พี่เฟิงพี่บอกว่าเขาคือหลิวเส้าฟู่ หลี่เลอร์เบิกตากว้างมองเฉินเฟิงอย่างตะลึง เหมือนตัวเองหูฝาดไป ทำไมมีปัญหาอะไรหรอ เฉินเฟิงเลิกคิ้วถาม หลี่เลอร์กลืนน้ำลายดังเอ่ยอกถามเฉินเฟิงเสียงสั่น พี่เฟิงพี่รู้ไหมว่าพ่อหลิวเส้าฟู่เป็นใคร หลิวหยวนชิ่ง เฉินเฟิงยิ้มบอกหลี่เลอร์มีปฏิกิริยาแบบนี้ไม่แปลกใจเขาเลยเพราะหลิวหยวนชิ่งเป็นหุ้นส่วนที่ใหญ่ที่สุดของบริษัทคางเหมยกรุ๊ป เป็นบอสใหญ่สุดของที่นี่ ตอนนี้ลูกชายบอสใหญ่โดนเขาตีสลบมากองต่อหน้าหลี่เลอร์ หลี่เลอร์ไม่ตกใจสลบไปก็ถือว่าหัวใจแข็งแรงมากพอแล้ว พอได้ยินเฉินเฟิงยืนยันใจหลี่เลอร์กระตุกวูบทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ออกมา พี่เฟิงพี่หาเรื่องใครไม่หาไปหาเรื่องไอ้บ้านี่ทำไมเนี่ย พ่อไอ้บ้านี่เป็นบอสใหญ่ของคางเหมยเรา เขากระทืบเท้าทีทั่วทั้งจงไห่ก็แผ่นดินไหวไปสามครั้งแล้ว พี่เฟิงหนีกันเถอะอาศัยตอนไอ้บ้านี่ยังไม่ฟื้นรีบหนีกันบางทีอาจจะพอมีทางรอดอยู่บ้าง ท่าทางหลี่เลอร์ดูหมดอาลัยตายอยากมาก ตีให้ตายเขาก็นึกไม่ถึงว่าเฉินเฟิงจะทำคุณชายหลิวของคางเหมยสลบเหมือดแบบนี้ ในฐานะคนของคางเหมยทุกคนต่างรู้ดีว่า นิสัยหลิวเส้าฟู่เป็นคอนมีแค้นต้องชำระแค่ไหน กล้าหาเรื่องเขาขั้นเบาก็โดนไล่ออกจากคางเหมยขั้นหนักก็หักแขนหักขา และสภาพหน้าตาบวมปูดของหลิวเส้าฟู่ในตอนนี้ เห็นได้ชัดว่าแค้นอาฆาตกับเฉินเฟิงแล้ว แค้นขนาดนี้เอาชีวิตเฉินเฟิงเลยถือว่าสถานเบาแล้วนะ หนี ทำไมพี่ต้องหนีด้วย เฉินเฟิงยิ้มบางออกแนวหยันเขาทำลายเฉินอิงโรได้ยังไม่หนีเลยแล้วนับประสาอะไรกับหลิวเส้าฟู่ล่ะ ไม่หนี หลี่เล่ออึ้งก่อนจากนั้นก็สะท้านเยือกเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ สีหน้าเปลี่ยนพูดว่า พี่เฟิงพี่คงไม่คิดจะฆ่าหลิวเส้าฟู่แล้วเก็บเรื่องเงียบไว้ใช่ไหม เฉินเฟิงยิ้มไม่ได้พูดอะไรไม่ถึงกับฆ่าหลิวเส้าฟู่หรอกแต่ต้องสั่งสอนหลิวเส้าฟู่ให้หลาบจำไปตลอดชีวิต ไม่งั้นไม่รู้ว่าหลิวเส้าฟู่จะไปเกาะแกะอะไรเซี่ยเมิ่งเหยาอีก เฉินเฟิงไม่ได้พูดอะไรหลี่เล่อเลยเข้าใจว่าเขาพูดถูก เขารีบเกลี้ยกล่อมทันที พี่เฟิงพี่อย่าคิดแบบนี้เด็ดขาดเลยนะตอนนี้กลับตัวยังทันนะพี่อำนาจบ้านหลิวนะแทบจะครองจงไห่อยู่แล้ว ได้ยินว่าหลิวหยวนชิ่งสนิทสนมกับคนใหญ่คนโตมากมายของยันเจียง ถ้าพี่ฆ่าหลิวเส้าฟู่เขาต้องตามเรื่องถึงตัวพี่ได้แน่ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่สามร้อยแปดสิบเอ็ดยกโทษให้ด้วย